ສະໜັບສະໜູນโดย โรงงานผลิตปรุงแต่งน้ำปลาแดกปาโต้ส่วนบุคคล ปลาแดกดีปลาแดกแซ่บปลาแดกกานัวนัว ประเทศลาวเป็นประเทศหนึ่งที่ขึ้นชื่อทางด้านการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ บ่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติ วัฒนธรรม และก็ยังคงรักษาไว้ซึ่งฮีตคองประเพณีอันงดงามได้อย่างเหนียวแน่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อบ่โดนมานี้ประเทศลาวเองก็ถูกจัดอันดับ1ใน5ประเทศ ที่น่าไปท่องเที่ยวที่สุดประจำปี 2023 และนอกจากนั้นก็ติด Top 20 ประเทศ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของโลก ฉะนั้นมื้อนี้แอดมินเองก็จะนำเสนอท่านผู้ชมได้รับรู้เรื่องราวคร่าวๆ เกี่ยวกับเรื่องการมาเที่ยวประเทศลาว ซึ่งในระยะที่เปิดประเทศในปี 2022 เป็นต้นมา เห็นได้ว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมประเทศลาวเป็นจำนวนหลวงหลาย เจ้าออกมาแล้วสำหรับรายชื่อ Top 5 ประเทศ ที่ว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวประเทศลาวหลายที่สุด 5 อันดับ นับตั้งแต่ต้นปี 2022 จนมาฮอดเดือนกันยา 2022 นี้ โดยได้รับข้อมูลจากกรมการตลาดการท่องเที่ยว กระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรม และท่องเที่ยว เพิ่นก็ได้ชี้ให้รู้ว่า Top 5 หรือว่า Top 5 ประเทศ ที่เดินทางเข้ามาเที่ยวชมสปป.ลาวหลายที่สุดประกอบมี อันดับที่ 1 นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากประเทศไทย มี 365,515 คน รองลงมาแม่นจากสป.จีน มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา 18,902 คน ส่วนอันดับที่ 3 แม่นนักท่องเที่ยวจากสเกาหลี หรือว่าเกาหลีใต้นะท่านผู้ชม เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศลาว 9,885 คน อันดับที่ 4 แม่นนักท่องเที่ยวจากสอเมริกา มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศลาว 6,695 คน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 5 ก็คือนักท่องเที่ยวจากประเทศกัมพูชา มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศลาว 6,379 คน มาฮอดปัจจุบันระยะ 9 เดือน มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวลาวแล้ว 1,701,806 คน แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศ 644,756 คน และนักท่องเที่ยวภายในประเทศ 1,037,050 คน ส่วนนักท่องเที่ยวอยู่ลาวเพิ่มขึ้น 39% ถ้าเทียบใส่ปี 2021 รายรับที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวมีถึง 117 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายรับจากนักท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติมีถึง 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นักท่องเที่ยวจากชาติอาเซียนกวมเอาหลายกว่า 89% ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด และมี 6% จากอาซีแปซิฟิก ส่วนนักท่องเที่ยวจากเออรบกวมเอาเพียง 2% เท่านั้น ส่วนสหรัฐอเมริกากวมเอา 1.52% และจากแอฟริกาและอาซีกลางกวมเอาเพียง 0.41% และนอกจากนั้นเพิ่นก็ยังได้ให้ฮู้ตื่มอีกว่าในอีก 3 เดือนต่อหน้าฮอดท้ายปี 2022 คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาตื่ม 300,000 กว่าคน เจ้าถือได้ว่าสปป.ลาวนับมื้อนับมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนับมื้อนับสูงขึ้น ฉะนั้นแน่นอนรายรับที่เข้ามาได้นำเงินตราต่างประเทศเข้ามาที่ประเทศลาวก็เป็นจำนวนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่การสร้างเส้นทางรถไฟลาวจีนได้เปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 1-2 ธันวาคมปี 2021 ที่ผ่านมา จำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ภายในประเทศเองก็เห็นได้ว่าได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวทางเขตภาคเหนือเป็นจำนวนหลายนับมื้อนับเพิ่มขึ้น แล้วนับตั้งแต่เปิดประเทศ ถือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศลาว โดยเฉพาะแม่นนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย ก็เห็นได้ว่านับมื้อตัวเลขนับสูงขึ้น ฉะนั้นอันนี้ถือว่ามันเป็นรายรับของประเทศที่ว่าได้นำเงินตราต่างประเทศเข้ามาในเชิงรูปแบบการท่องเที่ยว ฉะนั้นก็ขอฝากฝังถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนลาวสู่ผู้สู่คน ผู้ที่ดำเนินเวียกงานทางด้านการบริการ การท่องเที่ยว ร้านอาหาร สถานที่ให้บริการ บ่ว่าจะเป็นทางบริการรถให้เช่า บ่ว่าจะเป็นทางรับนักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวแต่ละจุดแต่ละบ่อนต่างๆ บริษัทห้างร้านโรงแรมบ้านพักหยังต่างๆ ก็ขอจงให้เอาจิตเอาใจใส่รับนักท่องเที่ยว ต้อนรับแขกรับคนด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ มีความยิ้มแย้มแจ่มใส สิ่งที่สำคัญบริการด้วยใจ อย่าเสียรักเอาเปรียบนักท่องเที่ยวเด็ดขาด เพราะว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้ถ้าหากว่าถืกเอารัดเอาเปรียบแล้ว เขาก็จะมีการตำหนิโดยที่ลงสื่อโซเชียล เฮ็ดให้ผู้คนหลายๆคนเข้าใจผิดถึงประเทศลาวทางด้านการเอารัดเอาเปรียบ มันจะเป็นการเสียภาพลักษณ์ให้ประเทศชาตินั่นเอง ฉะนั้นอย่าสิเห็นแก่ได้เพียงแต่ระยะไว จงเห็นแก่ได้ในระยะยาวนาน